Good morning.
Morning.
แม่มิ้นกับ
Bird.
น้องใบเฟิร์นนะคะ วันนี้เราจะมาทำเสียงพยัญชนะตัว E นะคะ โอเค ตัว E นะคะ ตัว E เสียงอะไรคะลูก
A A E.
แอะแอะ E One more time, please.
A A E.
โอเค ทีนี้เรามารู้แล้วนะคะว่าตัว E เสียงแอะ
A
แอะ E นะคะ
E.
ทีนี้เราให้น้องใบเฟิร์นมาบอกว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ ที่เป็นเสียงตัว E นะเอะแอะ E นะคะ โอเค you ready? อย่างเช่นคำว่า b a d
Bed.
Bed ต่อไปคำอะไรคะ s a t
Sad.
Sat. F a d
Bad.
F a d fat. Can you think it? Every night you have to sleep on the
B A T
B a d
B A the bed.
B a d bed. แล้วก็ชอบเลี้ยงอาหารปลา F a d
Bad.
fed fed นะคะ fed จริงๆ feed นั่นแหละนะคะ feed แต่ว่าถ้าเป็น past tense เราจะเรียกว่า fed นะคะ โอเคคำเหล่านี้นะคะก็เป็นคำศัพท์ที่นะคะสำหรับใช้เสียงพยัญชนะตัว e นะคะโอเคนะคะ ก็วันนี้เราสองแม่ลูกก็มาเจอแค่นี้นะคะ แล้ว see you again next time. Bye. เสียงพยัญชนะของตัว